โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับอ่ะมาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับ บิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับฟุตบอลอาเซียนครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเจอกับฟิลิปปินส์นัดแรกเนี่ยไทยไปแพ้มา 1-2 นะครับเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับมาซาทาดะอิชิอิโอ้โหเดาใจการจัดทัพยากมากนะครับแต่คาดว่าประตูจะเป็นปฏิวัติคำใหม่เหมือนเดิมทีนี้นิโคลัสน่าจะต้องออกสตาร์ทตัวจริงเผลอๆทางซ้ายนี่ไม่อภิสิทธิ์ก็อาจจะแม่โยกนิโคลัสไปเล่นแล้วเอาสุพนันเล่นแบ็คขวาด้วยซ้ำนะครับคู่เซนเตอร์พรรษาน่าจะกลับมายืนนะครับส่วนโจนาธานก็ทำได้ดีครับก็น่าจะมีโอกาสได้เล่นต่อส่วนด้านกลางเนี่ยน่าสนใจครับคือไทยต้องการเกมรุกอาจจะมีวีรเทพพีรดลแล้วก็วรชิตเข้าไปสักคนหนึ่งไม่ก็อนันต์ยอดสังวานนะครับในขณะที่แนวรุกเนี่ยก็ไม่น่าเปลี่ยนนะครับสุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติแล้วก็แพทริกกุตตาฟสั้นนะครับเจอกับฟิลิปปินส์แน่นอนอัลเบิร์ตกาเปยาสกุนซือชาวสเปนนะครับก็จะได้อามานีอากิวนาโดประกันหลังจากระยองซึ่งเป็นกัปตันทีมชุดนี้พ้นแบนกลับมาช่วยทีมด้วยนะครับที่เหลือก็มีพอทาบินัสแล้วก็2นักเตะจากลำพูนนะครับกิเก้รินาเลสนัดที่แล้วทำประตูได้มีออสคารีคอกโคเน่นอย่างเงี้ยจากลำพูนนะครับที่เหลือก็มีซันโดเลเยสนัดที่แล้วยิงไทยได้แล้วก็มีอเล็กซ์มูนิสนะครับซานติโกรูบิโกนี่เป็นนักเตะจากแอตมาดริดแล้วก็ข้างหน้าบิยอนคริสเตนเซนกองหน้าจากอาเลซุนทีมในนอร์เวย์นะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยไทยเป็นต่อพอสมควรเอาง่ายๆคือเอาเงื่อนไขก่อนนะครับไทยต้องชนะเท่านั้นคือในฟุตบอลอาเซียนคัพไม่มี away goal นะครับถ้าไทยชนะ 1-0 ต่อเวลาแต่ถ้าชนะมากกว่า 1 ประตูก็จะพลิกเข้ารอบชิงชนะเลิศทันทีนะครับตามหน้าเสือไทยต้องยิง 2 ลูกในค่ำคืนนี้นะครับแม่พี่เจตเชื่อว่าโดยบรรยากาศในราชมังคลานะครับนัดนี้แฟนบอลน่าจะมาเยอะกว่าทุกเกมในอาเซียนคัพหนนี้นะครับดูแล้วน่าจะกดดันฟิลิปปินส์ได้เยอะนะครับมาเล่นในสนามที่คุ้นเคยไม่ได้เป็นหญ้าเทียมเราด้วยครับแถมสภาพทีมเราก็แม่น่าคือมันนัดนี้มันจำเป็นต้องทำให้ได้นะครับและพี่เจตก็มองว่าไทยจะทำได้ครับจะชนะฟิลิปปินส์ขาดถึง 2 ประตูได้ใน 90 นาทีเพื่อพลิกเข้ารอบไปเลยนะครับให้เชียร์ทีมชาติไทยเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย